กราบเจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะแบบว่า ผมไม่ได้แบบว่าผมกินข้าวนอกบ้านนะครับ วันนี้ <laughs> ผมไม่ได้แม่นว่ากินข้าวธรรมดาเด้พี่น้อง กินข้าวนอกบ้าน วันนี้ก็มาหาญาติพี่น้อง อยู่ບ່ອນแถวนี้แหละ ก็เลยแบบ วันนี้เมนูหนึ่งจานนะครับผม นึกขึ้นว่าบรรยากาศอันนี้ ไม่ต้องเอาอีหยังมากหลาย อีหยังมากมาย นี่ ผัดหอยลาย แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็หน่อไม้ แค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่น้องเลยเนี่ย อันนี้ก็อร่อยแล้ว เมนูบ้านๆ กินแบบง่ายๆ นะครับทุกคนนะ เนี่ย มาทุกคนกินข้าวด้วยกันมาเนี่ย นะ กับข้าวราดหนึ่งจานกับเมนูบ้านๆ เข้ากันเลยนะทุกคนนะ กินข้าวด้วยกันมา มาหาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มัน ผัดเองสิ ฮะ ผัดเอง มึงซื้อมา
ผัดเอง แกงนะเขาให้มา หอยลายนะผัดเอง รวมกัน บ่แซ่บเลย
แซ่บ แซ่บ บรรยากาศแซ่บเลย
นั่งอยู่ห้องบ่ได้เป็นตานั่ง
บรรยากาศดีเหรอ
มีเปล ซื้อเปลมาผูกให้นอนเถอะบ่
นี่หอยลายทุกคน
โอ้ ไม้มาแต่ไสบ่ขัด
ผัดหอยลายอร่อยเลย ประมาณนี้ มื้อนี้ก็อยู่ได้แล้ว ถ่ายนี่ใกล้ถนนหนทางนะ ข้างหลังนี่ก็เป็นธรรมชาติสวน มีน้ำ ก็เลยแบบว่าบรรยากาศใช้ได้
ช่วยบอกมาหน่อย
บอกมา
คาด
อันอย่างมาก
ไปเฮาตลาดก็ลืมเลยตำบักหุ่ง อุตส่าห์ลงทุนซื้อเนื้อตั้งเป็นร้อย กินบ่พอ
บรรยากาศนี่คือเห็นนอนตอนยามดำนาเด้พี่น้อง ไล่ตีตั๊กแตน สมัยตอนน้อยๆ ไล่ตีตั๊กแตน หอยลายตัวเป้งๆ หอยรังนี่ก็ตะไคร้ ไม่ต้อง ตะไคร้ มีต้นขนุน มีต้นกล้วย มีทุกอย่างที่แบบว่าเราจะกินได้ ในนามีอะไรวะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ซึ่งบนข้าวก็มีตะไคร้ ใบมะกรูดทุกคน ง่ายการใช้ชีวิตเนาะ ง่ายๆ ใครที่ดูผมอยู่ ผมก็แบบไม่ง่าย กินนิดๆหน่อยๆแล้วผมนะ หอยลายตัวอ้วนเลย หอยลายตัวเป้งๆ ข้าวหนึ่งจานกับบรรยากาศเต็มร้อย บรรยากาศข้างหลังนี่แบบเต็มร้อย
ปลาแบบนี้
หมดแล้วทุกคน ก็ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้สวน ชาแนล ด้วยนะครับผมนะ กับข้าวราดหนึ่งจานกับบรรยากาศเกินร้อย ก็บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีทุกอย่างก็โดยรวมก็อร่อยไปหมด คนเราเนาะ ชีวิตช่วงนี้อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับผม เดี๋ยวถ้าโควิดหายเมื่อไหร่ เขาเปิดด่านเมื่อไหร่ กลับบ้าน เพื่อจะได้แบบเห็นบรรยากาศแบบ อื้อหือ ที่บ้านผมบ้านนอก <laughs> ไม่ได้ว่าบ้านนอกธรรมดานะ กะว่าแบบว่า บ้านนอกไหม นอก <coughs> ครับ ย่างไปตามถนนหนทางเนี่ย ควันอยู่กุ้มกุ้ม <laughs> เนี่ยแม่นไปทุ่งไฮ่ทุ่งนากัน คันได้แม่นนะ ไผที่แบบว่าเคยอยู่แถวบ้านนงบ้านนอกเนาะ จะแบบว่ากะปอมจูดแดด กะปอมจูดแบบ กะปอมจูดป่าไฟวะ วะ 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 ประมาณบรรยากาศนั่นแหละครับ ถ้ามันเปิดด่านเมื่อใด สิพาเมือพบพ้อบรรยากาศแบบที่ประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สบายดีไปเลยเด้อ สบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับทุกคนนะ